สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้ไปได้ยินอีเศษฝรั่งเนาะ มันเอ่ยพาดพิงมาถึงที่ของครูประดิษฐ์นะคะ เพราะว่าเนื่องจากสาเหตุที่ว่าลูกสาวมันจะโดนร้องเรียนในเรื่องของที่ที่ปลูกบ้านเนาะ ในเรื่องของที่ที่ปลูกบ้านตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่เป็นมรดกตกทอด แล้วทีนี้มันก็เอามาเปรียบเทียบกับของที่บ้านของพ่อพระเอกและแม่นางเอกที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ ที่ตรงนี้มันเป็น สค.1 นะคะ สค.1 การซื้อขายมีสัญญาซื้อขายและเอาขึ้นสู่ศาลด้วยนะ เออ มึงจะว่ายังไงก็ช่าง ถ้ามึงไม่พอใจหรือว่ามึงยังขัดข้องอะไร มึงร้องเรียนเข้ามาค่ะ เศษฝรั่ง มึงร้องเรียนเข้ามาเลยค่ะ มีการบอกว่าถ้าสมมุติว่าขึ้นศาลแล้ว ศาลไม่ออกโฉนดให้แล้ว ความชิบหายหรือว่าความเดือดร้อนจะมาถึงพ่อพระเอกอีกทีหนึ่ง มึงร้องตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ นะ ตรงนี้เป็นที่ สค.1 นะคะ เป็นที่ สค.1 ซึ่งมีการยืนยันจากทางกรมที่ดินเนาะ นะคะ แต่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร และเป็นที่ที่ไม่ได้มาจากมรดกตกทอดด้วยนะ ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะ แล้วมีการถามด้วยใช่ไหม มีการถามไว้ที่ข้างๆ ของน้าตอ ก็ไม่ได้รับ ไม่ได้เป็นทายาทหรือว่าไม่ได้รับมรดกตกทอดกันมา มึงไปศึกษาดีๆ ค่ะ สามีเขาค่ะ เป็นผู้รับมรดกตกทอดค่ะ ที่ตรงนั้นเป็นที่มูลมั่งของสามีเขาค่ะ น้าโสของน้าโสค่ะ นะ ตรงนั้นน่ะ ถ้าไล่เชื้อไล่ เขาเรียกว่า <coughs> ไล่ญาติไล่เชื้อมา คือเขาได้สิทธิ์ค่ะ ตรงนั้นนะคะ แต่ลูกสาวมึงอะ พอวอเพเวมาตาทางใดจ๊ะ ไปอยู่ตรงนั้นนะจ้า เออ นะ พอวอเพเวมาจากทางใด ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ นะ ของน้าตอนี่คือเป็นมรดกทางสามีนะจ๊ะ เชิญมันร้องทั้งลำ เออ เชิญไปร้องไปลำไปแล้วแต่เลยจ้า บ่ได้ย้านจักเม็ดจ้า ตรงนี้นะ ร้องลงชื่อด้วยนะ เออ ร้องลงชื่อด้วย จะได้เล่นงานถูกคน ค่ะ พี่น้ำนิ่งสวัสดีค่ะ พี่เบนสวัสดีค่ะ <coughs> ค่ะ นะ ออกมาพูดเอ๋เอามาเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะ นะ ส่งก็ สีดำส่งข้อมูลให้มันเล่นใช่ไหมพี่วัชรพล อยากเล่นคือความหมายนะคือเวลาโดนอะไรแล้วกูจะไม่เจ็บคนเดียวไง เออ กูก็พานไปเมิดละจ้านะ ก็แล้วแต่มึงมึงไม่อยากอยู่ในหมู่บ้านแบบมีความสงบสุขอ่ะ ก็แล้วแต่มึงนะมึงก็ผ่านไปเลยจ้ะ ใช่ค่ะสค1กับป่าสงวนไม่เหมือนกัน แล้วมึงไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสคเดี๋ยวก็สิว่าเว่าวนลูปว่าเว่าแบบวนมาจุดเดิมอีกละนะสค1มันเป็นสิทธิการครอบครอง นะสิทธิการแจ้งการถือครองเนาะและ มันออกโดยกรมที่ดิน และกรมที่ดินได้สิทธิ์มากกว่าป่าสงวน ป่าสงวนมาประกาศทีหลัง ดังนั้นที่ดินเลยได้สิทธิ์มากกว่า หมายถึงว่าถ้ามีใครมีสค1ย่อมออกโฉนดได้ ไม่ว่าที่ตรงนั้นจะเป็นป่าสงวนหรือไม่ก็ช่าง ไปศึกษาตัวนี้มาใหม่นะ ซื้อขายได้ค่ะ และเราก็ศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรและพ่อก็รู้กฎหมายด้วย นายประดิษฐ์ที่คุณเอ่ยถึง คือท่านรู้กฎหมายว่าการซื้อขายสค1เนี่ย มันสามารถทำได้โดยการส่งมอบนะคะ บ่ผิดกฎหมาย และที่พูดไปขึ้นเบิกความบนศาลท่านก็พูดตลอดว่าซื้อขายกันซื้อขายกันบ่ได้ปกปิดบ่ได้บิดบ่ได้โกหกหรือว่าไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ก็พูดไปตามความเป็นจริงค่ะ และยังมีสัญญาการซื้อขายให้ศาลท่านได้ดูด้วย เพราะอะไร เพราะว่าที่เรามั่นใจว่าที่ตรงนี้คือของเรามีสค1ซึ่งมันไม่ผิดกฎหมาย บ่เคยปฏิเสธว่าบ่ได้ซื้อขายค่ะ คือมันเอามาเปรียบเทียบกับของลูกมันว่ามีการซื้อขายของลูกมันไม่มีสัญญาซื้อขาย แต่ว่าของพ่อพระเอกกับคุณครูน่ะ มีสัญญาซื้อขายขึ้นศาลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พี่โรสสวัสดีค่ะ <coughs> นะ เออ แต่มึงอย่าลืมนะ ของลูกมึงไม่มีสัญญาซื้อขาย แต่มีพยานนะ กูได้ยินข่าวมาว่าคนที่ขายอ่ะจะเป็นพยานให้ด้วยซ้ำค่ะ นะ คนที่ขายน่ะเขาเป็นพยานเพราะว่าอะไรเขาไม่มีความผิดเขาซื้อขาย ป่าสงวนเขาไม่เอาความผิดกับคนขาย นะ อย่างมากก็คือ สิทธิ์ในที่ดินสิทธิ์ในที่ดินนั้นน่ะ คือ ทางป่าไม้เขายึดคืน นั่นคือโทษของเขา นะ เออ นั่นแหละ กูได้ยินมาว่าเขาจะเพราะอะไร ได้ยินมาว่าเขาจะเป็นพยานให้นะว่าเขาได้ขายให้ลูกมึงนะ เพราะอะไร นะ เพราะว่า ลูกสาวมึงน่ะ ไปแตะต้อง ลูกสาวเขาอะไรสักอย่างน่ะ ตอนนั้นนะใครจำได้บ้าง เออ <laughs> นะ ไปหมิ่นประมาท ไปหมิ่นประมาทเขานู่นนี่นั่นนะคะ นะ และเขาก็น่าจะมีหลักฐาน แล้วก็น่าจะมีพยาน ถ้าสมมุติถามหาถึงพยานนะพยานรู้เห็นกันทั้งหมู่บ้าน รู้เห็นกันทั้งหมู่บ้านว่าที่ตรงนั้นเป็นการซื้อขายกัน ค่ะ เออ ที่ตรงนั้นเป็นการซื้อขายกันนะ เพราะอะไร ปากของลูกสาวมึงไง เศษฝรั่ง ย่านแต่คนบ่ฮู้ว่าซื้อขี้ดิน ย่านแต่คนบ่ฮู้ว่ามีเงินซื้อที่ จ้า โพธนา เออ โพธนาไปว่าเล่าให้คนนู้นฟัง เล่าคนนี้ฟัง ขนาดช่างตั้มอยู่บ้านกกบาน มันยังไปเล่าให้ฟังเลยค่ะ ย่านคนบ่ฮู้ว่ามีเงินซื้อที่ค่ะ เออ นะ เออ คักหลายค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ <laughs> เออ นะ คนทั้งบ้านเขารู้กันทั้งบางค่ะ นะ บ่ต้องถามหาสัญญาซื้อขายดอก คันสิเอาผู้ใดขึ้นไปเป็นพยานนะ เขาขึ้นไปยืนยันได้ว่าซื้อขายกันค่ะ ขี้อ้าง เออ เออ ขี้ทุกข์สากมีเขาว่า <laughs> นะ อันมาบอก มาพูดทำนองว่า ถ้าสมมุติ ถ้า พ่อพระเอกรอด ลูกมันก็ต้องรอด ว่าซั่นเด้ เออ พ่อพระเอกรอด ลูกก็ต้องรอด ว่าซั่น เออ เพราะอะไร ยิ่งของพ่อพระเอกเขายิ่งมีสัญญาซื้อขายกัน และที่ตรงนั้นศาลตัดสินไปแล้วนะ ว่าเป็นป่าสงวน สามเหลี่ยมทองคำมาเป็นป่าสงวน เดี๋ยวจะมีการรื้ออยู่ เดี๋ยวมึงรอดูนะ ว่ามันจะเป็นอะไร ว่าจะเป็นป่าหรือว่ามันจะเป็นโฉนด คอยดูแล้วกันนะ ตรงนี้น่ะ เราจะไม่พูดมาก แต่ถ้ามึงขัดข้องใจอะไรอ่ะ ฟ้องกูมาเลย ร้องกูมาเลยจ้ะ